สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ามิวเซียมสยามนะคะ พิพิธภัณฑ์ซึ่งนำเสนอมุมมองของความเป็นไทย และพัฒนาการความเป็นไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยใช้แนวความคิดที่ว่า Play and Learn เท่ากับเพลินค่ะ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในกันแล้วนะคะ ภายในได้ถูกแบ่งออกเป็น 14 ห้องนิทรรศการ ที่จะช่วยไขปริศนาของความเป็นไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อาทิเรื่องราวด้านประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม วัฒนธรรมประเพณี อาหารการกิน และการแต่งกาย ซึ่งการนำเสนอนั้นจะผ่านรูปแบบมัลติมีเดีย และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้มีความสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด
เราได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เรื่องราวของความเป็นไทย อย่างสนุกสนานผ่านเทคโนโลยีอันทันสมัยด้วยค่ะ